เอาเลยครับ วันนี้เราก็จะมาทำอินโทรใหม่ให้ช่องของ Shadow King นะครับ ซึ่งเขาชื่อคล้ายๆผมนะครับ เดี๋ยวทำอินโทรให้เขานะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ผมจะให้ดูอินโทรของเขานะครับ ผมจะทำให้ใหม่นะครับ นี่ครับอินโทร โอเค เราจะมาทำใหม่ให้เขาเลยครับ โดยใช้แอป KineMaster นะครับ อันนี้ผมก็ทำใหม่ให้เขาแล้วนะครับ เราก็ต้องเอาอันนี้เป็น ไม่เอาอะเอาอะไรดี นี่ดีไหมโอเค แป๊บนึง
My God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping.
หนึ่งนะครับ โป๊ะหนึ่งนะครับโป๊ะทำแบบนี้เสร็จแล้วมันก็จะหมุนโอเค
My God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down.
อันนี้ก็ใส่ Shadow King เหมือนเดิมนะครับ โอเค Shadow King โอเคนะครับ Shadow King หมุน โอเค นี่นะครับ เราก็จะเป็นอย่างนี้เลย
My God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me to rest, I know.
โป๊ะโป๊ะก็ใส่ Shadow King เหมือนเดิมครับ Shadow King โอเคนะครับ นี่ครับ โป๊ะ Shadow King นะครับ โป๊ะ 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 อักษร Shadow King Shadow King เหมือนเดิมครับ หมุนครับ นี่ครับ โป๊ะ นี่ครับ พอได้อย่างนี้ครับ นี่ครับ โป๊ะ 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 Shadow King ครับ ยอ ไอยา ต่อไปก็เราจะใส่ Shadow King เหมือนเดิมนะครับ Shadow King Shadow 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 แล้วก็ King นะครับ Shadow King แบบนี้นะครับ แล้วก็ภาพเคลื่อนไหวต้องแบบนี้ นี่นะครับ
Oh my God, my whole life. My God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life. My God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life.
เย้ แล้วก็ทำอินโทรให้คุณ Shadow King เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูครับ นะครับ นี่ครับ เข้าไปในนี้ครับนะครับ
My God, oh my God, if I die, I'm a legend.
โอเคครับ
When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life.
โอเคแล้วก็ไปตัดให้คุณ Shadow King เลยนะครับผม นี่ครับ เข้ามาใน YouTube นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ นี่ครับ เอาอะไรวะเนี่ย เน็ตกูหายไปไหนวะเนี่ย เอาเน็ตหายครับผม เฮ้ย เน็ตหาย เน็ตชิบหายนะครับ เน็ตหาย จังหวะนี้เน็ตหายครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะให้เขาใน part หน้านะครับ สวัสดีครับ